อุ๊ย พี่ถ้าสมมติว่า คือถ้าทำให้คนน่ะได้เห็นสองเส้นทางนี้นะ
ค่ะ
คนเราอะจะมีโอกาสควบคุมอะไรหลาย ๆ อย่างให้เกิดขึ้นในชีวิตตัวเองอะใน value ฝั่งที่ดีมาก ๆ อะได้
ใช่
และชีวิตทุกคนจะดีขึ้น
ใช่ ใช่
โอเค ก็คือว่าพอได้เรียนรู้เรื่องสมองใช่ไหมคะ ที่ว่าสมองมีสามชั้นใช่ไหม มันอะทำให้เห็นว่า เออ วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์กับ อ่า พระพุทธศาสนาเนี่ยคือเรื่องเดียวกันเนาะ แต่เพียงแค่ว่าเรื่องสมองเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่เกิดจากการ การแบบว่าที่เราเห็นเป็นวิทยาศาสตร์แล้วอะ และเข้าใจกระบวนการ เข้าใจ โฟลว์ เข้าใจ process ของมัน ว่า ว่าทำไมเส้นทางมันอะถึงเป็นแบบนี้ การที่คนเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องเหล่านี้เนี่ย มันอะจะทำให้คนเราตัวเราเองอาจจะตอบสนองตัวเราเอง หรือมี feedback กับตัวเราเองว่า อ๋อ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมฉันถึงโกรธ เออ แล้วทำไมเมื่อฉันโกรธแล้วเนี่ย ทำไมอะฉันถึงปฏิบัติแบบนั้นออกไป เพราะว่ามัน มัน มันไปจบแค่สมองชั้นที่สองอะ แล้วมันก็ protect ตัวเองแล้วไง มันไม่ได้ มันไม่ได้ก้าวข้ามไปถึงสมองส่วนที่สาม ที่มันจะทำการคิดมีตรรกะมีเหตุมีผล แล้วก็ถึงให้เราตัดสินใจทำอะไรออกไปได้ เพราะฉะนั้นน่ะ การฝึกสมาธิ การมีสติ อ่า การฝึก body ตัวเอง ฝึก mind ตัวเองอะ เป็นเรื่องสำคัญ เออ ที่จะทำให้เราอะเดินก้าวข้ามไปถึงจุดหมายอะที่เราต้องการ ไม่ปี๊ดแตกซะก่อน ไม่สติแตกซะก่อน ควบคุมสภาวะอารมณ์ได้ แล้วก็ควบคุมสภาวะภายนอกปัจจัยที่เกิดขึ้นได้ ไอ้ อันเนี้ยคือ คือเหตุ เหตุ เหตุสำคัญเลยที่ได้จากการเรียนรู้เรื่องสมองค่ะ
ถูกต้องเลย
<chuckles>
ถูกต้องเลย แล้วก็คือเราเคยได้เรียนรู้
อา
C มากกว่า E เนาะ
ค่ะ ใช่
อา มันก็คือสิ่งนี้แหละ เราเป็น cause
อือฮึ
ถ้าไม่งั้นคือเราก็จะยิ่งใหญ่กว่าผลกระทบไม่ได้
เออ
ถ้าเราแบบว่า อ่า คนที่แบบ อ่า มาวิพากษ์วิจารณ์เรา มา challenge เรา ใช่ไหมคะ ดีมาก็ค่อยดีตอบ
ใช่ค่ะ
ร้ายมาฉันก็ร้ายตอบ พอร้ายตอบแล้วเนี่ย
เออ
สมองส่วนกลางตรงนั้นแหละ นะ ที่ที่ที่น้องสรุปไปว่า
ใช่ ใช่
มันจะทำให้แบบว่า คือเราไปถึงสมองส่วนนอกที่มันเป็นส่วนตรรกะเหตุผลไม่ได้ ก็คือ
แล้ว แล้วมันมันทำให้เราเห็นสองเส้นทางนะ
นั่นแหละ ค่ะ
ในเรื่องสมองสาม สามชั้นเนี่ย มันทำให้แดงเห็นสองเส้นทาง ก็คือว่าเมื่อก้านสมองรับรู้เรื่องแล้วชั้นแรกใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วคอร์ติซอลหลั่งออกมาไปที่คอร์ติซอลเสร็จปุ๊บ ไปเสร็จแล้วเส้นทางนั้นคือเส้นทางหายนะเลย แต่ถ้าสมมุติว่าก้านสมองรับมาแล้วตี ตีในเชิงบวก ตีในเชิงบวกปุ๊บ
ค่ะ
Neocortex พอไปตรงนู้นปุ๊บเห็นไหม
ค่ะ
มันเป็นสองเส้นเลย พอมันเป็นสองเส้นไปปุ๊บเนี่ย เลือกเอาว่าจะไปฝั่งนี้หรือจะไปฝั่งนี้เลย
อาโอ้โฮดี
สุดท้ายแล้วอะเราอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้เราเลือกถ้าเรามีสติเลือก เรารู้แล้ว เรารับรู้อะไรมาปุ๊บ หยุดสักนิดนึง จะไปซ้ายหรือจะไปขวา คือถ้าทำให้คนอะได้เห็นสองเส้นทางนี้นะ
ค่ะ
คนเราอะจะมีโอกาสควบคุมอะไรหลาย ๆ อย่างให้เกิดขึ้นในชีวิตตัวเองอะใน value ฝั่งที่ดีมาก ๆ อะได้
ใช่